ตาได้มาจากไสครับเลข
หกเก้าบ่
ครับ
ซื้อน้ำหมอนั่นมาบอกมันมาเบิ่งในนี่นะ
อ๋อ
มันว่าหกเก้าก็มัน แก้แล้วแต่ที่ทำจุดเทียนเอาจุดธูปนะ
อ๋อ
อืม
ที่ว่าผมจุดธูปไว้อันบ่
นั่นละ
อ๋อผมผมจุดธูปไว้กับเพิ่นมาแปลเอา
ครับมาแปล
มา
ผมว่าตรงกลางมันเป็นเลขห้าบ่แม่นเลขเก้าโอ้เลขบ่เก้าก็หกมันว่า
อ๋อ
มันตีบางทีมันรับตาตีได้ยิ่งถูก มันออก มันออกหกหกเก้ามันนั่น
แม่นครับออกล่างหกเก้าครับ
นี่เก็บไว้อยู่
อ๋อ มักมักเลยตาตามักตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ครับ อ๋อแสแสดงว่า ตาตากับตี้เลขเลขผมเป็นเป็นสองหกเก้า
ไอ้ไอ้ตัวก้อนบ่
แม่นครับ
พอผมตี สองห้า
สองห้าห้าคือกัน
เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ตัวกลางมันกลับหัวนะ
ครับ
กลับหัวเป็นห้าใช่ไหม
ครับ
พอมันมาเตียวเอาเอาเอาสอง สองเก้าห้า อันนี้ก็มันเตียวไอ้หกเก้าตัวเดียวหกเก้าหกเก้าหกมันว่า
อืม อ๋อติ๊
มันตีตรงกลางเลย ยอมมัน
<laughs> โอ้ยหมานแฮง
อืมก็ไปจูเลยอันเขาอีกซ้ำแม่นบอก
แม่นครับหกเก้าเขาอั้น
เอออันไปทูเลยเก้าเขาเขาไปจ่ายซ้ำเขาจ่ายให้แต่ทุนคืน
เขาบ่รับอืม อืม อืม
ซื้อสิบซื้อยี่สิบบาท สองหก
อ๋อแสดงว่าตากระถืออยู่แต่ว่า
เออเกิดถึง
แต่ว่าเขาบ่จ่าย
บ่ เขา
อ๋อ
เขาอั้น ทีนี้เขาให้ให้ทุนคืนเพราะว่าผมซื้อทั้งหมดมันมันหมดร้อยกว่าบาทนะ
อ๋อ
วันนี้ก็นอนนั้นเขาบ่จ่ายเขาบ่ให้เขาให้แต่ผมไอ้ตัวอันตัวหกเก้า
ครับ
ไอ้ผมซื้อยี่สิบบาทเขาให้ยี่สิบบาท
อืม
นั่นเขาบ่จ่าย
อืม
เขาไม่ให้ มันว่าโอ้ยจับมือนี่
เสียดาย งวดก่อนงวดตอนที่ตาซื้อสองเก่าเขาก็บ่จ่ายเนาะ
บ่
งวดนี้หกเก่าก็บ่จ่ายอีก
บ่จ่าย
แปลกเนาะ
ครับ
ถ้ายามถ้าถ้าเลขได้มาเก่าๆนี่สิบ่จ่าย
บ่จ่าย เขาตีมาเลยหลักเขาก็เอาตีเป็นหลัก
<laughs> อ๋อ
หลักหกหลักสอง หลักเก้าหลักแปด นะเขาตีละมัด
อืม
แล้วมันก็ถือที่หกหนึ่งมันบอกหลักหก
ครับผม
มามัด
เอาแสดงว่าหกหกหนึ่งตาก็ถือบ่
บ่ไปถือ
อ๋อซื้อแต่หกเก้า
ครับหกเก้า
อ๋อ
เขาเขาเขาให้เงินขึ้นแต่หกเก้ายี่สิบบาทผมยี่สิบบาทนั่นเขาบอกให้
อืม
บอมันมันบอก ไอ้ช่วง ซื้อแค่นี้แล้วก็เออเขาอ่านเนื้อตัวนั้นแหละถึงไปซื้อสินะแล้วซื้อไว้ก่อนน่ะซื้อตอนเช้าสินะ
อืม
อ่าซื้อตอนเช้า เดี๋ยวตอนเช้าตอนประมาณสองโมงมันยังขาย
อืม
อืมวันนี้ก็ ออกมาแล้วมันจะบอกว่าเหลืออ่าน
เด็กอ่าน <laughs> เออ
โอ้ยหามดูวะ ไม่ได้กินหรอวะ
บัตรสิได้เงินกับบ่กับบ่ได้นะ
ครับมันจะเงินเปิดบ่ได้
เออ
เดี๋ยว ไก่ก่อนก็ไปสิมามาอีกเพิ่งมาเออมาโหลด
อ่ะ อ๋อคนคนเดียวกันกับที่ว่าเพิ่นเห็นเห็นหกเก้าเนี่ยบ่ครับ
ครับครับครับคนเดียวกัน
อืมหมานเลยนะครับเนาะ
อืม เพิ่นเบิ่งนะเพิ่นจุดธูปไปเห็นธูปไอ้
ตา
ธูปไอ้
ถูกถูกผมจุดไว้
เออนั่นล่ะเพิ่นก็หันเบิ่งเพราะว่าผมหันหันหน้าผมหันหลังออกหันหลังออกเก่าเอาหน้าออกนะ
อ๋อครับ
เพิ่นไปเห็นเพิ่นว่าเพิ่นว่าจักเขมรไผจุดธูปอ่ะ หลานอยู่ สิเกตอุบลนั่นล่ะเพิ่นก็หันมาเบิ่ง ว่าเอ๊ะเป็นเลขหกนะเพิ่นว่า
<laughs>
เอาเลี้ยงซื้อไปโลดว่าเพิ่น เฮ็ดค่อยๆหันเด้อว่าอย่ามันแตกก็เดี๋ยวสิเบิ่งมือมันออกว่า ไอ้นางน้อยน่ะมันก็ถืออยู่หกหกเก้าก็ถืออะไรอันอีก
อืม
ก็บ่ได้อีก
เออขาดสิได้โชว์เนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ
เห็นเลขอิหยังก็ซื้อถูกเสยเลย
ถือแต่มันอัน
ครับ
ถือเลยอันเขา ผมก็ซื้ออยู่หกเก้าเก้าหก ตัวนี้สิบบาท
อืม
แต่ก็ส่งเงินคืนลุกขึ้นก็มาเขาถามเขามาบอกว่าส่งเงินคืนนะเพิ่นว่า
เขาบ่จ่าย
เขามาจ่าย
<laughs>
ผมซื้อยี่สิบบาทนอนไอ้ไอ้โต๊ะนอนเขามาจ่าย อืมไปทีนี้เอาแล้ววะไปที่ไหนมันมาถึงแล้ว
สองเก้ากับบ่จ่ายหกเก้ากับบ่จ่ายงวดนี้สี่เก้าสิจ่ายบ่เนาะนี่เนาะ
ครับกระเบื้อง โต๊ะก็บริจายได้มั้งไอ้งวดที่ผ่านมา
อ๋อครับ
โต๊ะ
อืม
ถึงสองเที่ยวสามเที่ยวเดี๋ยวมันมาจ่ายมันติดติดติดไอ้เหล็กบนโอเหล็กอันเขา
อืม <laughs>
เห็นว่าโอ้เอาเจ็ดอันหลายคนอันเร็ว อันยี่สิบกว่าเลขไหนเป็นมือเขากลับไปกลับมากลับไปกลับไปน่ะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้าเก้าหก สองห้าห้าสองอันหมด
อืม งวดนี้กับผมว่าก็สิอันอันอีกนี่
อันอันตัวนี้อันแน่นอนดังขึ้นมาเลย
อืม อืม
ดังขึ้นมาปะนี่อันนี้
อืม
พอตามก็ยี่สิบกว่าเลขต้องเสียงคิดว่า
แต่ว่าในใจมัก มักมักเลยตาตามักตัวไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ครับ
แต่บางมือไปจะไหนอีกมือนั่นอีกยันเขา
แต่แต่แต่ว่าตัวนี้ก็งามนะครับเนาะ
เขาเอาตัวนี้งาม
ไอ้สี่เก้าสี่เก้ากับสี่หกนี่เนาะ
ครับงามอยู่ตัวนี้
อืม ครับ แต่แต่แต่เป็นสองตัวนี่ก็คือ สี่เก้ากับสองห้าบ่ครับ
ครับ
อ๋อ สี่เก้ากับสองห้าเน้นเน้นงวดวันที่สิบหกสิงหาหกสี่ครับ
ย่านแต่มันอันอยู่ล่ะผมย่านอันใดอันใดอันเป็นหลักใดอันอะไรมักไอ้สองห้าห้าอยู่กับเก่าน่ะ
อ๋อยังมาสองห้าห้า
ตัวเก่า
อ๋อสองห้าห้าสองนะครับเนาะ
ครับตัวนี้
ตัวเดียวเลย
ครับ
ตัวเดียวก่อน
ตัวเดียวก่อนหกมันหกเก้าบ้านเลขที่มันเอาหกเก้าเลยผมมาเลยอ่านเขาเขาให้เบิ่งเลยอ่าน
อ๋อ
เขาบอกว่าอ่านเนื้อตาเขาว่าเอออ่านก็อ่านไปว่าอ่านก็กินไป
อืมหมายหมายถึงว่าไอ้คนคนที่เพิ่นฝันนี่บ้านเลขที่เพิ่นหกเก้าบ่ครับ
เดี๋ยวเขาให้ ผมผมฝัน
อ๋อตาฝันเอง
ครับฝันว่าเขาเป็นบุญอยู่หันชนะ
อืม
ก็เลยว่าบอกลูกว่าลุงหน่วยว่าเขาไม่เห็นบุญอย่างดอกพอจัดบุญจัดงานอยู่นี่แล้วว่าสั่นคนหลายถ้าเห็นตั้งไม่ใหญ่พนำตายไปเลยนะ
ครับ
ไม่ใหญ่เพิ่นก็นุ่งเสื้อบักกะแลงเพราะว่านุ่งแต่งตัวแต่ยังงามๆเนี่ยว่ะมันบ่แต่งดอกจะจังมีล่ะเห็นฝันเห็นไม่ใหญ่เพิ่น
อืม
ลูกหลนตีขึ้นอีน่าก็ตีว่าหกเก้าบ้านเลขที่
อ๋อหมายถึงว่าบ้านเลขที่ตรงนี้นี่สมัยก่อนคือหกเก้า
บ่บ้านเลขที่ตัวนี้สองสองเก้า
ครับ
ตั้งพุ่นหกเก้า
หลังไหนครับ
พุ่นหลังหนาอบตนั่น
อ๋อ
บ้านหลังลูกลูกอยู่หันอบตหลังไม้นั่นหลังสูงน่ะ
อ๋อ อ๋อ
เราไปงานอยู่หันล่ะแต่บ่แม่นหลังนั้นเลยเฮ็ดบุญเฮ็ดงานบ้านเก่าแต่บ่แม่นตัวนี้หรอกตัวตัวใหม่นี่เอาตัวใหม่ของเก่าล่ะแต่แต่บ่แม่นตัวนี้ตอนตัดฝันเห็นเห็นเด็กบ้านเก่า
ครับ
บ้านเก่าบ้านแก่นี่ล่ะ
อืม
ชั้นเดียวตอนนั้นมันก็เป็นปีหกเก่าไปพูดถึงกันเลยอ่านเขาไม่บ่ได้
อ๋อ
ก็ซื้อจะไม่ซื้อหรอกก็มาตีก็ต้นนี้น้ำเขาก็ต้นนี้หน้าพันตีหกเก่า
อ๋ออันนี้ตาตาฝันก่อนกับมาตรงกันกับผู้หมู่เพิ่นมาเบิ่งเลข
ครับ
ก็
คนฟ้องก่อนตรงกัน
ตรงตรงกันเลยบัดนี้
ตรงกัน
ถูกแต่ว่าได้แต่แต่บ่ได้เงิน
บ่ได้
<laughs> ถูกแต่บ่ได้เงิน
มันเลยอ่านเขาเด้
<laughs>
ได้ก็บ่ได้ได้ก็บ่ได้โอ้ยหมดผมบ่ได้ไปหรอกตัวก่อนมันเราเล่นของตัวกลางไหนตัวก่อนน่ะ
เออ ครับผม
ผมไปเบิ่งแล้วเอ๊ะตัวกลางมันมันเป็นหานะกับกับหัวเสือเห็นตีตีสองหาหาก็เลยสินำเบิ่งตัวนี้นำเบิ่งอีกประมาณจากยี่สิบสามสิบบาทบ่เดี๋ยวสองโตสองห้าสอง
อืม
นั่นล่ะกับสองกับสี่เก้าสี่เก้ามันบางแล้วมันมาหกหกหกเก้าอาจจะหลุดมาสินะ
อ๋อ เออเนาะครับเนาะ
เอออาจสิลงอาจสิขึ้น
ทิ้ง เพราะว่าทิ้งบ่บ่ทิ้งท้ายเก่าเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ล่างอาจสิมาสี่เก่าคือว่าอีหลีเด้ครับเนาะ
นั่นแหละที่ว่าบ่แน่ได้บ่แน่กัน
สี่เก้าหาเก้าบ่
อย่างเขาอ่านอีกนะก่อนมันเนี่ยผมสั่งตัวนี้ล่ะ
<laughs> เออ
อย่างเขาอ่านอีกล่ะอ่านแล้วบ่ซื้อหัวมันดอก
เออ
ซื้อไปทางอื่นบ่ ซื้อก็ซื้อตัวอันเขาขึ้นเลขหนึ่งสั่นล่ะแบบแบบเขาอันแบบว่าเขาอันสองหาเขาซื้อเอาสักสามหาซะสินะ
อ๋อครับ
มันติดพลาดตัวนั้น
ซื้อคืน
ตัวเดียวลงตัวเดียว
นี่ตตอนนี้หาหาเก้าอันแล้วนะครับ
ครับ
หาเก้าอันมันก็สิมาออกสี่เก้าคือคือคือตาวานะครับเนาะ
นั่นล่ะ นั่นละอย่ามาล่างนะ
อืม
เป็นว่านั่งพิจารณาอยู่
เออ
แต่ท่านที่เขียนที่แล้วผมลังมันนี่ให้
อืม
อ่าเจ้ามามันนี่ผมว่าลองเบิ่งว่า
สองห้ากับสี่เก้า
ครับ สองห้าสี่เก้าแต่ตอนนี้ก็ซื้อไว้เนี่ยไปนะตัวไอ้สองห้าเก้าเก้านะ
อ๋อเลขเบิ้ลนั่นวะ
ครับเลขเบิดแล้วก็สาม
แปลกอะไรครับเป็นเป็นเหล็กแปลกแง่ง
ครับแล้วก็สามสามห้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะซื้อไว้เนี่ยไปจากใบสองใบซื้อ
อ๋อ
ตัวตัวไว้ยันมาเดี๋ยวถ่ายสามตัวนะ
อ๋อตาตาบอกให้ซื้อตัวไหนครับสามหนึ่งหนึ่ง
บอสให้ซื้อไว้นะซื้อไอ้นี่นะพวกนี้นะพวกที่ เห็นนะนะ
อ๋อ
ห้าเก้าเก้าใช่นะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเอ่อสามหนึ่งหนึ่งใช่นะ
อ๋อครับ
ซื้อทำไมไปยักใบสองใบใช่นะอย่างมันมาเลขท้ายสามตัวนะอ่านสองครั้งนะ
ครับ
อืม ก็โอ้ยขอบคุณหลาย
แบบตาได้ใช่ครับ
ๆครับนี่นะตัวนี้ตัวนั้นมันตัวนั้นมันแข็งละ
อ๋อนี่มันเหนียว
บอกจะเรียกมันเหนียวเนาะเป็นเป็นบ้านหุ่นบ่
<laughs> มันมันมีสองอย่างครับอันนี้อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์อันนี้จะเป็นเจลครับ
โอ้ โอ้
แต่ว่าถ้าว่าอันอันไหนดีตัวนี้ดีกว่าครับ ตัวนี้มันเป็นเป็นของแอลกอฮอล์นะครับมันมันสีมันมันมันสีขาเลยนะแต่ตัวนี้มันสีเหนียวเนื้อนะ
อืม ครับ เหนียว เหนียว
แต่ว่าตัวนี้กินมันสีแห้งหน่อยนึง
อืมเนี่ยพอถามลูกๆเพิ่นซื้อมาไว้ ตัวนี้จะเป็นเหนียวเป็นกับยี่ห้อเพิ่นว่า
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันเหนียว
แต่ก็ใส่ดีทั้งสองครับแต่มีกับพกไว้เรื่อย
ครับ แบบแบบจะเวลาไผมากเลยมาเบิ่งเลย ไหวไปเบิ่งไปว่ะ
ๆอืม แม่นครับ
ผมก็อีกสองสามชั่วโมงผมก็ คิดเรื่อยๆแล้ว
ครับ